ไม่ใช่คนชังชาติ เราไม่ใช่คนชังชาติ แต่เราก็ไม่ได้คลั่งชาติเช่นเดียวกัน เราบอกว่าคนที่รักชาติไม่ใช่แค่ชี้นิ้วใส่คนอื่นแล้วบอกว่าคุณไม่รักชาติแล้วฉันน่ะรักชาติ เราเข้าใจว่าการที่จะรักชาติมันต้องเสียสละมากกว่านั้น ไม่ว่าคุณจะมาจากเหนือหรือใต้ ไม่ว่าคุณจะมาจากอีสานหรือกลาง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชราหรือเป็นคนหนุ่มสาว ไม่ว่าคุณจะเป็น LGBTQ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเป็นมุสลิมเป็นคริสต์หรือเป็นพุทธ เราทุกคนต่างเข้าใจและมีความฝันเรียบง่ายเหมือนกันที่จะส่งต่อสังคมที่ดีกว่าให้ลูกหลานของเรา ความฝันของผมส่วนตัวฮะเรียบง่ายมาก ถ้าท่านทำงานให้ประเทศไทย ถ้าท่านเป็นคนขยัน ไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกร ไม่ว่าท่านจะเป็นแรงงาน หรือไม่ว่าท่านจะเป็นครู ถ้าท่านขยันแล้วท่านทำงานให้ประเทศไทย ประเทศไทยควรจะทำงานให้ท่าน ประเทศไทยควรจะทำงานให้คนทุกคนที่เป็นคนไทย ไม่ใช่ทำงานให้ 1%ที่เป็นคนไทย เราทุกคนคือครอบครัวเดียวกันที่มีความฝัน ขอให้ความเจริญที่มันมาสู่ประเทศไทยนั้นมันทั่วถึง ไม่ใช่แค่ว่าผมมาจากรหัสไปรษณีย์นี้ ผมถึงเจริญ ไม่ใช่ว่าผมมาจากนามสกุลนี้ ผมจึงเจริญ ความเจริญของประเทศไทยไม่ควรที่จะอยู่ที่รหัสไปรษณีย์หรือไม่ควรที่จะอยู่แค่นามสกุลเท่านั้น ถ้าพวกเราทุกคนที่เป็นครอบครัวเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นสายโลหิตเดียวกัน ก้าวไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน ผมคิดว่าความฝันของเราจะมาถึงสักวันหนึ่งครับ ขอบคุณครับ